แดดเปรี้ยงเลยเอาสวัสดียามมื้อเช้านะครับ สบายดีแล้วก็สวัสดีนะครับมื้อนี้เฮาเอ่อกับน้องปรารถนานะฮะยังอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงเหมือนเดิมเลยนะครับ เลี้ยงแมวบ่ปะไปกินข้าวสบายดีแล้ว
สบายดีเป็นยังไงวันนี้
สบายดี เออ
สวยไหม
เออเอาไปร้องเพลงมาเป็นจังได ตื่นเต้นบ่สำหรับเวทีแรก
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพลงแรกตื่นเต้นเพลงที่สองเศร้าตื่นเต้นเลย
เพลงที่สองสตื่นเต้นเลยนั่นแหละมันต้องขึ้นเวทีดูๆ
แหม อือฮึ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปหาอย่างกินดีกว่าเนาะไป
ปะเป็นยังกินเนาะ
แดดคือฮ้อนแต่ละมื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อนนะ ธกสมื้อนี้คนหลาย เขามาเอาเงินผู้สูงอายุมั้ง โอ้มาหนักเจ้าเหมือนคิดบ่ คุณน่ะคนหลายๆ เขามาเอาเงินนะเนี่ย เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวพาน้องปาดไปกินแซ่บๆเลยนะครับมาบ้านม่วงนี่สิพลาดบ่ได้เลยสำหรับร้านต้นตำรับนะครับร้านโบราณโบราณเลย เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะ ตรงไปตรงนี้ซ้ายมือเป็นธนาคารขยะเอ้ามันนี้มีธนาคารขยะตัวนี้ อันนี้เป็นธนาคารขยะนะโครงการของเทศบาลนี่แหละ ตรงไปตรงไปเปิดบอลเนาะเปิดบอลเนาะ เฮาก็บ่ได้มากินโดนเนาะอ้าวฮอดแล้วฮอดแล้วร้านลาบประจำเลยนี่ฮะ ฮอดแล้วโอ้มื้อนี้มาอุดหนุน ไป สั่งต้มสั่งก้อยสั่งลาบ
ต้มก้อย
ต้มก้อยลาบต้มก้อยลาบ
อืม
นี่ต้มยังเหลืออยู่ เอาต้มหนึ่งครับแล้วก็ เอา ลาบเจ้ากินลาบซุกวะ กินลาบลาบซุกหนึ่งก้อยหนึ่งเอาสามอย่างเลยมื้อนี้
แค่คมบ่ค่ะ
เอาขมหมดเลยครับขมหมดเลยข้าวเหนียวน้ำเด้อ นี่นี่นี่ต้มแซ่บเด้ต้มเหล้าเนี่ย เปื่อยๆเลยฮะนี่ฮะ เปื่อยๆเลย ต้มขมเพิ่นมาต้มขมจะกินต้มส้มกับใส่มะนาวเอา ปึ๊บเอาโอเค
แขกใส่หยังใส่ถุง
น้ำจักหน่อยกินนี่ครับกินนี่แหละกินนี่แหละ เอาสำหรับมื้อนี้กะ นะฮะ พาน้องปาดมาออกทัวร์ออกทริปนะครับในการออกคอนเสิร์ตเธอแรกในชีวิตของเพื่อนที่สุขเสริฐการเกษตร ออกบ่พ่อก็ได้ถ่ายรูปกับเบียร์พร้อมพงษ์พร้อมเป็นคอนเสิร์ตเดียวเนาะ
อืม
คอนเสิร์ตเดียวและก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกอืมของเจ้าหอมที่ได้ออกกับเบียร์พร้อมพงษ์
อืม
ปีหน้าจะสิเปลี่ยนไผ่กับบ่ฮู้ เขาเอามนต์แคนมาจากไหนแล้วเนาะถ้าเบิ่งอ่ะน้องปาดอาจจะได้มีหลายเพลงก็นี้เพราะว่ามื้อนี้ก็มีแผนที่จะไป อ่ามีมีเพลงใหม่มาแล้วมีเพลงใหม่มาแล้วนะครับว่าจะเป็นเพลงอย่างนั้นก็ถ้าติดตามเบิ่งที่ห้องอัดของอาจารย์โนนะฮะแต่มื้อนี้เรากินซะก่อนเด้อ
ใหม่
เดี๋ยวคืมเดี๋ยวแดดนี่ โอ้มาแล้ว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  ต้มก้อยลาบนะฮะต้มก้อยลาบเอ้ามาว่าซิมก้อยดู
พิมพ์ก้อย
ฮะกินกินเป็นปะ
นี่
กินเป็นปะเฮ้ยมันต้องลองนะอันนี้นี่สร้างซุปอีเพิ่นอยู่เหรอ
เออ
กะร้านประกอบลาบก้อยนะฮะก็เปิดมาจนแล้วสี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเลยอ่ะ
อืม
อืม เคยกินอยู่ตัว เคยกินอยู่เนาะไอ้ก็เคยพาพามากินอยู่แต่รสชาติก็สุดยอดครับนี่ต้มกับแซ่บครับต้มเปื่อยนะฮะต้มเปื่อยนี่มันต้องเปื่อยๆนี่มีเอ็นพร้อมนี่
อ่า อืม
เอ็นเอ็นมันเนี่ย อืม สถาน เบิ่งก้อยเบิ่งก้อย
ขม
ปัวปัวเลยเป็นก้อยขมอำลำนะฮะก้อยขมอำลำ
ขมอำลำ
อือหือ สถานต้องตามด้วยมะพริกนะ อือ ต้มเปื่อยนะครับเราจะต้มลูกมาต้มตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพุ่นละก็เลยเอ็ดให้เนื้อพวกเอ็นพวกอย่างมันเปื่อยยุ่ยหมดละ แจวแจวแจวว้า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 วคุเลคุเลคุเล อืม มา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 โอ้สุดยอด อืม ก้อยนี่ต้องกินขมเท่านั้น แต่ว่าก้อยส้มกับก็แซ่บอีกอย่างหนึ่งก้อยส้มก็เคยกินอยู่แต่บ่แซ่บส้มขมขมแซ่บกว่าขมจักดี ดีงัวถ้าเป็นเนื้อควายก็ก็แซ่บด้วยกัน ลาบควายต้องไปกินอยู่เท่าภาคเหนือนี่โอ้โคตรแซ่บเลย ลาบควายนะฮะแต่บ้านเจ้าก็มีอยู่ด้วยลาบควายก็ แต่เขาเอ็ดก้อยกันเนาะ ต้มเปื่อยต้มเปื่อย อือหือ
เลยแต่แบบ
แล้วกัน
<coughs> ขมอำลำ
ผมอำลำเลย
เฮ้ยลูกเลยแซ่บ
หืม หืม
อืม
บ่
เรียงแบบว่าเป็น
เอาแวบมาเลยฮะแวบมาเลย แวบมาบ้านเคยลาวเลยฮะสบายดีเคยลาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดีเคยลาว นี่ยินข้าวฮะ
หกจังหน่อย
ฮะ
ลกไหนบ้านลกลก
ลกหน่อยนะอ่าน้องปีนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้มือนั้นกับโมนอยู่เนาะไปฟังน้องปาดร้องเพลงเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น เอ็ม วี ว่าเห็นเคยเล่าตัดต่อใกล้จะแล้วเหรอ
อ๋อเป็นไงแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับต้องออกโตก่อนเดี๋ยวสิว่าโอ้ย
ฮะ ฮะ
คือ เขา เอาตามฟุตงานที่มี
อ๋อผมผมกับ
ตามที่ถ่ายมา
ผมกับเตียงค่ำไปถ่าย
แล้วนักแสดงก็ต้องบอกว่า จริงๆเขาไม่ได้เตรียมชุดเตรียมอย่างเฮ็ดเป็นจบเตียคอตูมใหญ่อะนะ
อืม นิดหน่อย
ไม่ได้เฮ็ดเป็นอันนี้
จับจูดเหรอ
มันก็เลยต้องเอาแบบเอาแบบตามทรัพยากรที่มีอยู่อ่า
ครับครับครับ โอ้เห็นซ้ำนี่กับคักแล้ว อืม
กำลังเลี้ยงฟุตไว้ ได้ประมาณสักสองนาทีกว่าแล้วล่ะ
เออ
นาทีเปิดพรีเซนต์พี่น้อง
ครับ พอดีแวะแวะมาครับแวะมาพอดีจะพาน้องปาดไปอัดเพลงที่สองนะฮะที่บ้านอาจารย์โน เอา
โนชาโนเวลา
เบิ่งกันเป็นไตเติ้ลซื้อเด้อเบิ่งกันเป็นไตเติ้ลซื้อ เอา คักอยู่ <laughs>
แล้วพระเอกรอได้พระเอก้
เอาโอ ถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาก็เป็นคร่าว
เออ
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ
ๆนี่น่ะ
ผ่านมาคูณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลา
เอา เดี๋ยวรวบรวมไฟ
กะหูอยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจ หังของ
โอ้ย
บอกแค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดล่ะ
จากเรือเออ
ยามอายกายมา กะแวะแน่สำนั้นละเอา
อืม
ก็คนเคยหา
เอาเดี๋ยวถ้าไปเบิ้งของจริงเนาะ
จึงยังหวังดีคือเก่า
อันนี้เรียกว่าหยาบๆไป
บ่คิดมากหากอายกับเขา
เออ <laughs>
เป็นแค่
เอาท้ายเบิ้งของจริงเอาเด้อวันนี้เด้อ
น้องสาว ก็พอ
วันไหนมีคนตึกแหมาแบบว่า
เออ
ทะเบียนรถบอก
เขาอาศัยว่าฉากงามดิ
จาก
คัน
วิวสวย
งาม
หวนน้องจำได้ดีเห็
ไม่ได้มีคนตึกกระดุมด้วย
<laughs>
นขับผ่านหน้าบ้าน
มันน่ะ
โอ
หลายที
้
ทางเลขสิบสองที่น้องเคยลอ
มัน <laughs>
ฉากงามๆเรามาใส่เลย
สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่า
เอาสำนีแหละติดติดสติ๊กเกอร์กันทายมากมันเป็นตัดสเต็ก
เก่งครับเก่งครับ
ไป
โอ้ย
ไปว่าผู้กำกับเนี่ยไม่ดูทรงผมเลย
<laughs>
เพลงเล่าตัวหนังสือไทยนะ
แมนบอก
หาที่ตัดไม่ได้แล้วตามนี้แล้วกัน
โอ้ต้อง พุ่มกับเตียงคำนะครับ <laughs> พุ่มกับกับหัวฟู่กันแหละ
ผู้กับเตียงเนี่ยไม่ได้เลยผู้กับเตียงเนี่ย
<laughs> กำกับ
ผู้กับเมาข้างละ
เออเมาค้างมา
สติ๊กเกอร์เอาเอาเอา คือแบบนี้เดี๋ยวเราให้พี่น้องฟังก่อนว่า
เออ
จริงๆแล้วมันเป็นเส้นเรื่องหรอก
อืม
เอาเอาตามงานที่เขามีเขาเก็บฟุตต่างๆเนี่ยคือบรรยากาศ
อืม
ผู้ไทดำเนี่ยจริงๆนะเป็นเป็นแฟนเก่า
อืม
ของของน้องปรารถนาเด้
แฟนเก่าเลย
แฟนเก่าหน้ากายก็คือน้องปรารถนานี่
อืม
นั่งอยู่ในภวังค์ความเสียใจคิดถึงพระเอกแค่นั้นเรื่องเล่ามันไม่ได้มีอย่างไร
อืม อืม อืม
ไม่ได้มีซับซ้อนไม่ได้มีตัวละครที่สามอย่างเพราะว่าฟุตงานเขามีซ้ำนี่
โห
ก็ต้องเข้าใจว่า
กันนั่งคืดซื้อ
เรื่องมันก็เลยเล่าซ้ำนี่เนาะ
เออ
อ่าคิดถึงแฟนเก่าเชื่อซ้ำนั่นแหละว่าแต่ว่ายังมีอย่างซับซ้อนเนาะ
ครับ อืม อืม
อ่าแต่ว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงการเล่นอารมณ์ซื่อยังไงถ้าถ้าชม
อืม
ถ้าชม
ทาชมทาชม
เต็ม
ครับผมเอา ทาส้มเด้อพี่น้องเด้อแต่บรรยากาศนี่รับรองคักขนาดเลย
ที่เขียนว่ามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละน้อง
นะแต่ว่าเรา
แจ๋วแจ๋ว
location เรามันได้ไง
location สวย
จำได้ทุก
เนี่ย ให้เจ้าของให้กับเบิ้งเด้อ
เออให้เลยเนี่ยงากๆเลย
สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่า
เนี่ยเห็นไหมทำไมทำไมบอกให้เล่นกล้องเห็นไหม
ง
จังหวะไหนที่มันสวยเนี่ยจะเอามาใส่เห็นป่ะ
เออ ต้องเล่นกล้องไหมเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าได้เยอะ acting ปรารถนาถือว่าได้พยายามทายสิ่งนะ
อืม อ๋อ
ทุกอย่าง
ผ่านอยู่เนาะแม่ปิ้นเมื่อไหร่ <laughs> ผ่านอยู่เนาะ
ก็
โอ้วันนี้ครึ่งนึงแม่ปิ้น
ก
นั่งไห้นั่งไห้
อ่า นั่งให้ครับนี่
แค่ยามผ่านให้ยื้อคอถามแน่
ไปโอ้อันนี้มาพันดอบดอบ่มานพันอยู่ก็
เออ
พันพันอยู่ก็
ไอ พิทบู
พี่บู
พิทบูแตง
พี่บูแต่ง <laughs> พี่บูแต่งไงนี่โอ้ย
เอาพิทบูดิ
พี่บูแต่งอีหลีเออแมนอยู่แมนอยู่เบิ้ง
พิทบูเทเรียได้เบื้องหน้ามัน พิทบูเทเรีย
แมนบอแมนพี่บูวะนี่ฮะพี่บูไหมฮะแมนพี่บูไหม
เบื้องมัน บอกอย่างเดียวบักนี่
เออมอบอย่างเดียว แมนพี่บูเนาะสูตรนี้เนาะเอา ไปเฮากะออกเดินทางก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวเดินทาง
ไปครับ เดินทางปลอดภัย
ไปพาน้องป้าไปหาจานโน่ห้องอัด
เอาจะถาฟังผลงานใหม่แต่จะถาฟังอยู่ครับ
ครับผม ครับผมโอเคเราเจอกันครับมาเจอกันครับน้องปินครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดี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 ป้าป้า
ครับครับครับ บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลี้ยวแหกโค้งไปทางใหม่ ปากก็บอกว่าฮัก แต่คือกล้าทำร้ายหรืออายเอาขี้ถ่านไฟ
ซ้อมครับซ้อม เพลงใหม่ครับเพลงใหม่
ใจ
กำลังจะไปห้องอัด
สั่นบอ
อำเภอคำตะกร้าครับ
ปากก็บอกว่าฮักฮักน้องคนเดียว แต่หัวใจมันเลี้ยวแหกโค้งไปทางใหม่ ปากก็บอกว่าฮัก แต่คือกล้าทำร้ายหรืออายเอาขี้ถ่านไฟเฮ็ดใจสั่นบ่ หรืออายเอาขี้ถ่านไฟ
เพลง เพลงใหม่เจ้นี่
เฮ็ดใจสั่นบ่
โอ้คือได้เพลงมวนแถวะ
นะหมดได้เพลง
มวนอยู่ไหนเพลงนี้มวนเออ
สายอินดี้มันเต้นตั้งเล็กตั้งเล็กหน่อยๆนะ
เอาเพลงใหม่ของน้องปรารถนาครับกำลังจะไปห้องอัดกันนะครับห้องอัดอาจารย์โน่นะฮะอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนม่องเก้าเฮ้าแหละ นะครับอาจารย์ผู้ศิวิไลเพิ่นไปท่าแล้วนะครับเฮาไก่กับไปเจออาจารย์ผู้นะครับ กับอาจารย์โนเหมือนเดิมนะฮะที่ห้องอัด ปาโดมิเลซอน <laughs> อันนี้อำเภอคำตากล้าครับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครนะครับเชื่อมโยงกับจังหวัดบึงกาฬฮะ
ตกตกแข่ง ทางเขาห้องกันเนี่ย
คนจริงมันฮักจริง
อะไรอะ
เอาละครับตอนนี้เฮากะมาฮอดแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะเฮาแวะเบิ่งแม่น้ำสองสีก่อน อันนี้เฮาอยู่ที่ตำบลไซยบุรีนะฮะตำบลซ้ายมือนี้เป็น น่าจะเป็นท่านเจ้าเมืองสมัยตะกี้แต่ก่อนนะ
สาวรี
ปกปักรักษาดินแดนแห่งนี้ แม่น้ำสองสีนี่เป็นแม่น้ำสงครามนะครับแม่น้ำสงครามจุดตรงนี้เป็นจุดที่แม่น้ำสงครามมาสมทบกับแม่น้ำโขง เป็นจุดสิ้นสุดแม่น้ำสงครามอยู่นี่แหละไซยบุรี ฮอดแล้วจุดชมวิวแม่น้ำสองสี นี่จุดนี้เป็นจุดเช็คอินอ่าเป็นจุดนักท่องเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศ แม่น้ำสองสีกันนะครับ
สวยเนาะ
นี่ฮะ นี่คือด้านหน้านี่คือแม่น้ำสงครามนะครับ ปากน้ำนะฮะ แม่น้ำสงครามนี่ก็ไหลมาจากอำเภอบ้านหมวกบ้านผมบุละนะครับ นี่คือจุดสิ้นสุดนะครับ จุดสิ้นสุดแต่ตอนนี้มันเป็นสีเดียวกันเบิดแล้ว เป็นสีเดียวกันหมดแล้วนะบุญเป็นทางสปปลาวนะครับทางนี้ก็เป็นทางประเทศไทย เดี๋ยวเราจะไปเฮือนอาจารย์โน่ยูฮันครับเป็นห้องอัดนะฮะห้องอัดเสียงเพลงใหม่ของน้องปรารถนาครับ สิได้รับฟังกันกะชมกันกะ เร็วๆนี่แหละนะครับ เรือหาป่า เรือหาป่าเขาก็จะขี่ออกมาจากน้ำสงครามนะครับแล้วก็ออกไปปู๊แม่น้ำโขงอย่างหลายเลย นี่แหละน้ำสองสี แม่น้ำสองสีเมืองไซยบุรี
ได้ปลาลายอยู่บ่เนาะ
แต่ตอนนี้มันเป็นสีเดียว <laughs> มันเป็นสีเดียวกันเบิดแล้วคุณน่ะเรือหาปลา
อันนี้น่าจะเป็นจุดตัดขาดนะ <laughs> จุดตัดนี่แหละน้ำสงครามน้ำโขงเนาะ
นะ จุด แนน
โอ้ดิน
ทางพุ้นนี้เมืองอย่างเนาะ เฮาก็ลืมซื้อเมืองแล้วเอาละครับเฮามาฮอดนะครับปาโดซันมีนะครับห้องอัดของอาจารย์โนนะฮะ ไปเข้าไปเบิ่งกันครับเพิ่นกำลังใส่เพลงอยู่นะฮะ ใส่ดนตรีอยู่ อืมใส่ยังซีเนาะครับอาจารย์
แม่นครับ เติม
อันอันเสียงคนร้องนี่เสียงอาจารย์นะว่าเสียงไหมครับ
เสียงไก่ครับ
อ๋อเสียงใกล้วะ
แม่น
คอมพิวเตอร์มันเอสเองหมดเลย
ใส่ปลั๊กอินเปลี่ยนเสียงสินะผู้เพิ่นแต่งอาจจะเป็นเพลงอาจจะเป็นผู้ชายสินะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเพลงอาจจะเป็นผู้หญิงคือจั่งใดคืออันนี้มันก็สิเปลี่ยน
เพลงผู้หญิงแต่เสียงไกด์ไล่กับเสียงผู้ชายนะครับ
หาคีย์มันอันนี้นะ
อืม
อันนี้ส่งมาแต่บุรีรัมย์
โอ้แล้วอาจารย์ครับมาใส่ดนตรี
แม่นครับ เพลงเพิ่นก็ฮักสาวบุรีรัมย์
อืม
<laughs> คล้ายๆเพลงนั้นนะ
ว่าฮักสาวบุรีรัมย์
เออ
อืม โอ้นี่ครับเบื้องหลังครับเบื้องหลังความสำเร็จ
ข้างหลังก็เบื้องหลัง
<laughs> นี่ครับต้องอยู่ท้ายข้างหลังอาจารย์พร้อม
เบื้องหลัง
<laughs> เอาระหว่างที่รออาจารย์ผู้เฮ้ากะ
เบิ่งการเฮ็ดงานครับ
เบื้องการเอ็ดงานครับ ก็ ก็จะได้เพลงหนึ่งนี่จักมือครับอาจารย์
มือเดียวนี่ละ
ว่าเห็นบ่ครับ
มัน
<laughs> ขั้นบ่ยางออกไปข้างนอกก่อน
เพลงนี้ เพลงเนี่ยมันมีหลายอันหลายเส้นนะ
ครับ
มันสิยังเหลือซอยได้ป่ะเนี่ย
อืม
กีตาร์อิหยังใส่ไป
เต้นค่ะ เต้นน้อย
เอาลงอีบ่ ตีพดละ
ยืนร้องคือสิ
ๆโอเคสำนึกก็ได้
อ๋อ
เอา เดี๋ยวอาจารย์โนเทสก่อนนะครับอาจารย์โน
ตกใจหมด
อันนี้เป็น เทื่อแรกเนาะสำหรับเพลงนี้
ครับผม เพลงนี้เธอแรกเธอแรกครับอาจารย์ครับ
จับไก่ครับ จับไก่นะ
เอาน้องปรารถนามื้อนี้ก็จะเอ่อร้องเพลงใหม่เนาะจักซื้อเพลงอย่างไร
เพลงปากกระบอกว่าฮัก
ปะกระเบาะว่าฮักเอาถ้าฟังเบิ่งเด้อวันนี้เพิ่นกำลังจะอัดนะฮะอันนี้เทสซิครับทดสอบรออาจารย์ผู้ศิวิไลมานะฮะ ไป เอาตั้งใจเด้อปุ่นน่ะ
โอเค
อาจารย์โน่กำลังใส่ดนตรี
คนที่มันฮักจริง มันสิบ่เฮ็ดให้คนมันฮัก
โอ้คีย์ต่ำเลย
เออ
มันเจ็บ
คีย์ต่ำมา
ช้ำ มันจะซื่อและจริงใจ สิบ่ให้ไผเข้ามาเทกามระหว่างกัน
ต่ำโพดครับคีย์ต่ำมา น่าจะเอาสูงกว่านี้เนาะ
ใจ
เอา
มัน
เดี๋ยวเด้อเปลี่ยนคีย์ก่อน
เปลี่ยนคีย์ก่อนเปลี่ยนคีย์ก่อน โอ้ สามารถปรับเพิ่มปรับคีย์สูงคีย์ต่ำได้นะ
แม่นละ
นะฮะเบื้องหลังนะฮะอาจารย์โน่นะเนี่ย ผู้อยู่เบื้องหลังโดยตลอดเลย
ถ่ายแต่ข้างหลังอย่างเดียว
ถ่ายแต่ข้างหลังอย่างเดียวเลย
เออถ่ายข้างหน้าได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวว่างให้พาอาจารย์โน่ออกคอนเสิร์ตนะครับ <laughs>
คนที่มันฮักจริง มันสิบ่เฮ็ดให้คนมันฮักมันเจ็บช้ำ มันจะซื่อและจริงใจ สิบ่ให้ไผเข้ามาเทกลางระหว่างกัน ใจยึดมั่นในฮักเดียว แต่ว่าอ้ายเป็นหยังคือเฮ็ดกันแบบนี้ แอบไปมีผู้หญิงอีกคนแต่มือใด อ้ายก็ฮู้ว่าน้องคนนี้มันฮักอ้ายหลาย อ้ายสั่งกาเฮ็ดได้บ่สมคำเว้าแท้น้อ ปากก็บอกว่าฮักฮักน้องคน
<laughs> อ๋อ เธอแรกเธอแรก